อันนี้คืองานที่เรา ทำครั้งที่แล้วกันนะคะก็มีหลายห้องอยู่ห้องงานห้องเราที่ได้ติดบอร์ดมีของใครบ้าง
ของนิชการค่ะ
นิชการรูปไหนคะ
ใบไม้ค่ะ
ใบไม้มีของใครอีก นัทนิชารูปอะไรจิ้งจอก อันนี้ของใครอีก
ปัญญาพัฒน์ค่ะรูปฟักทองค่ะ
รูปฟักทองของใครอีกลูก ทัศอรูปอะไร รูปลูกตา อันนี้น่ะอึ้งอันนี้ครูอึ้งกับรูปนี้นิดนึงอะไรอย่างเงี้ย ทุกคนทำงานได้ดีได้สวยนะคะ ครูขอบคุณมากที่ทุกคนได้ทำแต่ว่าบางคนก็ไม่ได้ติดบอร์ดเพราะว่าอาจจะด้วยว่าทำเส้นจางเกินไปหรือว่าอาจจะแบบใคร มองไปแล้วไม่ค่อยเด่นอะไรประมาณเนี้ยที่ครูติดเนี่ยคือมองไว้แล้วมันเด่นมันสวยอะไรอย่างเงี้ยก็ ให้ดูให้เป็นแรงบันดาลใจกับห้องอื่นๆน้องๆรุ่นตัวต่อไปเข้าใจไหมลูกเพราะครูติดบอร์ดเนี่ยครูก็ติดเป็นปีอ่ะอ่ะลงได้ลูกเอาไปวางพิงนั้นเลย อ่าทีนี้ เดี๋ยวครูมีอะไรจะให้ดู เฮ้ยยกหัวก็ได้นะ ขนลุกนะ ชอบไหม ขนลุกอ่ะเออเนี่ยดูบ่อยนี่ขนาดดูหลายรอบแล้วนะเมื่อกี้ที่เราเห็นเนี่ย คิดว่าเป็นศิลปะไหม ถ้านักเรียนหาเป็นภาษาอังกฤษมันจะ อ่าประมวลผลได้แม่นยำกว่า แล้วก็เยอะด้วยมันจะแบบชัดเจนนะคะ ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าครูแบบยี่ทำไมชอบใช้ภาษาอังกฤษจังอะไรอย่างเงี้ย เราไม่ต้องทำเยอะรายละเอียดมากนะมันจะไม่ทันเวลานะคะเดี๋ยวคุณครูจะให้ออกมานำเสนอด้วยนะ อ่าแล้วก็ harmony คือคือความอะไรความกลมกลืนอันไหนกลมกลืนอันนี้มันกลมกลืนด้วยอะไร
เส้น
เส้น สีเออ เดี๋ยวพอใจยังพอใจยัง คือเราพอใจอันไหนเราก็เลือกเลยตัดสินใจเลยอันนี้กลมกลืนกว่าไหม อันนี้กลมกลืนกว่าไหม เออคุณว่าอันนี้กลมกลืนกว่าเนาะอ่าหนูใส่ไปเลยลูกใส่เล็กๆขาวดำ เออเขียนไปเลยไม่ไม่ ไม่ต้องกลัวไม่สวยไม่ต้องกลัวไม่สวยเลย ไม่ต้องเกรงเลย ไม่ต้องเกรงวาดมั่นใจเลยลูกเส้นอะ เวลาเวลาวาดเส้นอะปึ๊บมันนี่ ไหน จะมีวาดเส้นอะไรต่อ
ไปตามอิสระ
อ้าวอ่าอ่าอ่าวาดวาดไม่ใช่เวลาวาดเส้นเดี๋ยวจะบอก หนูจะไปทำเส้นอย่างนี้ หรือวาดลากเส้นอย่างนี้ คือ เส้นโค้งหนูก็โค้งอุ้ยขอโทษคุณ หยุดก็ได้อ่ะหายใจก่อน
ความคิดนะครับที่ได้ออกแบบนะครับก็คือ การกลมกลืนเรียบง่าย ความลึกแล้วก็ ความสบายครับผม แล้วเพื่อนๆที่เห็นรูปนี้รู้สึกยังไงครับ เห็นหัวครับ
มีมีคำอื่นอีกไหมคำอื่น เปลี่ยนหัว มีอะไรอีก สวยงามมีมิติ แมนไหมแมนไหม เออทำงานก็เสร็จนำเสนอก็เก่งอ่ะตบมือให้ เดี๋ยวเราชื่อกลุ่มอะไรนะลูก กลุ่ม
สกิปปี้ดี้ครับ
ชื่อกลุ่ม Skibidi กลุ่ม Skibidi แปลว่า <laughs> กลุ่ม Skibidi โอเคขอบคุณมาก thank you thank you อ่าโอเคสงสัยเดี๋ยว
I've been told that the fire's old, and when stars are in line, the we burn, we would know. I've been told that the fire's old, and when stars are in line, the we burn, we would know. As a sliver of your mind, As a sliver of your mind, of your mind. In the end, the call. In the end, in the end.